นี่วะ ฝุ่นตลบอบอวนเลยเอาเม็ดกับบ่ใส่ ดู
สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่สีที่ เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับเราเหมือนเดิม อยู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับผม การทำความสะอาดให้พี่ทองวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะไปเที่ยวมา เดี๋ยวหน่อยอยู่บ้านกับบ่เฮ็ดเวียกบ่คือ
น้ำมันพี่ทอง เอามันนี่เราจะทำเอง ดู ขึ้นเขียวเหมือนยาหมองเขียวแล้ว เอา
มองกับขึ้นไปเถอะ
แล้วมันขึ้นเขียวจริงๆไหมล่ะ เขียวเหมือนยาหมองเลย
เขียวไม่ประโยชน์ยังหรอกเขียวก็เศร้าหรอก
มันจะหยุดอะไรเพิ่งจะได้เดือนเดียวเองเนาะทองยังไม่ถึงเดือนซ้ำ
เอา เขาก็ตกเทียละยี่สิบมือเศร้าก็ยังมี
เอา ของเขา ดูที่นอน
นอนเละหมดแล้วครับ
ถ้าฝนตกมานี่น้ำขังหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาว่ามันตมโลด
เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว
เฮ็ด ทำให้ดีทุกวันพี่ทองก็เล่นทุกวันขี้เกียจทำแล้ว
ขี้เกียจทำอะไรเห็นแต่ ขุดจบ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 อยู่เมื่อกี้เนี่ย
ทำไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีเวียกไม่มีงาน
ถ้าว่าขี้เกียจอะไรจะ ถือจบถือเสียมแน่แน่ แน่
ลอง
แน่
เดี๋ยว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 
แน่ ดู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  ดูดูก๊อกน้ำค่ะดูก๊อกน้ำ ดู
มันยอมแซงไปเยอะทายไปสั่น
ก็ไปอยู่ทางฝุ่นกับเจ้าอยู่ทางผีเนาะ อยู่ทางผีมันก็หันมาทางผี ดู ดูก๊อกน้ำพี่ทง เหมือนเปิดก๊อกน้ำไว้เลยนะ
หลังจากเราทำความสะอาดเก็บขยะให้พี่ทองเสร็จแล้วนะครับผม ดูยายหน่อยแบกอะไรอยู่นี่
ฟักค่ะฟัก
ฟัก ให้กินอีกแล้ว
ให้กินทุกวันค่ะวันละลูกสองลูก
โอ้ย เอาไว้ต้มยำไปเสพกูบ่ แกงฟักอย่างนี้ไปเสพกูบ่
ให้พี่ทองกินก่อน
กินได้
เดี๋ยวเราค่อยกินทีหลัง
กินได้ก็สิเศร้าให้บ่พี่ทองเอา
เนาะทอง เอาครับก่อน
เออเสียงกัด เออ เอา เน็ตมาวับ มันลูกครับเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กัน
นี่วะ ฝุ่นตลบอบอวนเลยเอาเม็ดกระบใส่ ดู เช้าบอกว่าขี้เกียจใช่ไหม พอบอกว่าขี้เกียจเสร็จ กลัวฝนตกมา พี่ทองจะได้นอนในโบ ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้ามาใช่ไหม
ออกมาโลด
ได้ยินเขาว่าวันที่ห้าบอก
ใช่อะไรเราไม่ทำไว้เดี๋ยวพี่ทองมาใกล้อะไรอย่างเงี้ยใช่ ชนะฮะโอ้ปากโลก
ดู
ก็เคลียร์ไว้ครับไม่ใช่อะไรหรอกถ้าเราไม่เคลียร์หลายวันไปพี่ทองเหยียบเหยียบมันแน่นมันจะทำยาก อันนี้ยังไม่แน่นอืม ตรงนู้นทำไม่ได้แล้ว ตรงนู้นต้องรอให้ฝนตกสาดมาเปียกก่อนค่อยทำได้ นี่เราทำได้แต่ตรงนี้
ขุดทุกวันทำทุกวันเดี๋ยวก็ เล่นทุกวัน พี่ธงบอกว่า หายตกมันเมื่อไหร่ค่อยเอามาใส่ใหม่พ่อบอก
พอแล้วไม่ใส่แล้ว
ให้ทองเล่นไปก่อน
เหยียบทำละ เลี้ยง เลี้ยงดีโพดพี่ทองเลยตกมันบ่อย
ธรรมดาละเนาะ นู่นหันมาหาแล้ว
เลี้ยงแบบทิ้งทิ้งคว้างๆ
หันมาหาแล้วค่ะหันมาหาแล้ว อืม หันมามองแล้วว่าพากันทำอะไรกัน ทองอยากช่วย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
ใช่ไหมทอง ทองอยากช่วยใช่ไหม ไม่ได้ช่วยอะไรนะช่วยขุดออกอีก
ถ้า ถ้ามีเงินต้องสงสัยต้องซื้อรถรถรถไถไว้ ไว้กรีดเอาเลยง่ายกว่าเยอะหน่อย ถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ
ตอนไหนจะถูก
ถึงไม่ได้กินนั่นละ
ขนาดสองตัวยังไม่ถูก ซื้อแล้วซื้ออีกทุกงวดนะคะแต่ไม่ใกล้สักงวดเลย เมื่อกี้มีตัวถูกกับเขาบ้างไหม เลขหกตัวน่ะ ได้ใกล้สักตัวบ้างไหม
เหนื่อยแล้ว
ถูกเลขเดียวก็ยังดี ดู ดูยืนดูพ่อทำงาน
มาตรงแนมเลยทอง เมื่อยแล้ว
พ่อทำงานลูกชายยืน
เฮ้ย
มือโกดงวงโกดงา
อืม
ยืนดู
จกซะเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน ดูขาเปียก ไม่มีเวลาแห้งแล้วนะคะทีนี้
คนหนึ่งทำดีคนหนึ่งทำนี่เนาะ คือว้าย ใครจะชนะโกยให้ทุกวันทุกวันกว่าจะหายนี่
อ๋อ
เออ
ก็บอกว่าให้เล่นเต็มที่เนาะ
ไว้แล้วไอ้เชื่ออย่างสิ
ทองก็เลยจัดเต็มที่เลยใช่ไหม
เอาละอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วพี่ทองมาได้
เปลี่ยนแบบไหน
ดูเด้อ เปลี่ยนแบบเลี้ยงให้ ไม่ตกมันเหมือนคนอื่นเขาเลย
เอาก็ทำดูสิจะทำได้ไหมให้มันทำได้สักปีก่อน
เลี้ยงแบบให้กินแบบ
ขนาด ปีที่แล้วบอกว่าตกมันแปดเดือนแล้วบอกว่า ปีนี้ไม่เอาอีกแล้วใช่ไหม
เกาเป็นบ่
ยังไม่ถึง เดือนกุมภายังไม่ถึงไอ้นี่เลยนะคะ อีกแล้ว
เกา
แล้วบอกว่าทองไม่ตกสักสองปี มึง
คนขุดก็ขุด คนขุดออกก็ขุดออกคนขุดเข้าก็ขุดเข้าเลย
ทำไว้ เรียบร้อยสวยๆมาแต่ตอนกลางวันนี่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ตอนดึกๆมา เล่นแล้วค่ะ
ว่า จะว่าบ่เท่าไหร่เถอะ
กลางวันก็ไม่เท่าไหร่เนาะนานๆจะทีนึง แต่กลางคืนนี่ ตื่นเช้ามานี่เป็น รูปร่างใหม่เลย ไหนเมื่อกี้นี่ไม่เห็นก๊อกน้ำไหลอีก กินกล้วยไหม
เกียทุกวัน
เอา ก็เคลียร์ทุกวันก็ทำทุกวันเนาะ ถ้าไม่ทำก็เป็นอ่างน้ำแบบนี้เลย
เป็นยังก็เป็นไป เนี่ยเหรอเฮ้ย
ดู
ยืนฟังทำหน้าตาสร้อนอยู่ เฮ้ย
เอาเอาเอาบอกว่ายืนฟังหน้าสลนเห็นไหม <laughs> พ่อนินทาอะไรเขาก็ว่า
มาดูด้วยเดี๋ยวตอนเย็นมันจะมาเป็นสภาพแบบไหน
เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ออกผูกข้างนอกด้วยเนาะ วันนี้เราจะผูกอยู่ใน
ผมจะให้อยู่นี่เลย
อยู่ในบ้านนะคะวันนี้ ดูสภาพตอนเช้าที่ปรับปรุง พื้นที่ เรียบร้อยดีค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นจะเป็นสภาพแบบไหน จะสภาพเละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ข้าวแล้ว
บอกว่าหิวข้าวแล้ว
สำหรับ การทำปรับพื้นที่ให้พี่ทองก็เอาแค่นี้นะครับวันนี้เหนื่อยแล้ว ดูมาตอนเย็นจะเป็นยังไง สำหรับรีวิวนี้ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจ ให้นะครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
ดูทองรู้หน้าที่
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หูแท้ๆอย่างสีหูดีแท้ๆ
ทองรู้หน้าที่